วันนี้ทั้งวัน พรรคพวกเอาปลามาจากระนองมาให้มีปลามิดดาบ มี ปูซึ่ง ไม่เคยรู้จัก อายุแปดสิบห้าเพิ่งจะรู้จัก เรียกว่าปูอะไรวะ
จั๊กจั่น
ปู
ปูจั๊กจั่น
ปูจักจั่น อ่าปูจักจั่นเอ้ยก็เห็นตามข้างทางขายป้าไม่รู้ว่าปูอะไร ก็พอดีพระพวกมาให้คิดว่า ของที่วิเศษวิโสแต่โอ้โหมันมันมันมากๆเนื้อนิดเดียว ปูจักจั่น แล้วก็ มีปลาหมึก จากอันดามัน สวยสะอาดปลามีดาบสำคัญที่สุด แล้ววิธีถนอมอาหารเนี่ย ไม้ตั้งเยอะ ป้าเช็งก็ต้องล้าง แล้วก็แช่น้ำเกลือ แล้วก็เอามาทอด ทอดเสร็จ นี่วิธีถนอมอาหาร ทำเป็นปลาเค็ม เราทอดเสร็จแล้ว เราก็เอาขึ้นมาผึ่ง แล้วก็น้ำมันที่ทอดอ่ะ ปล่อยให้เย็น เอากลับมาแช่ ไม่อมน้ำมันแน่นอน แต่เวลาจะกิน เราหุงข้าวต้มวันนี้แหมหิวเกินข้าวต้ม อยากจะกินข้าวต้มร้อนๆ ไม่ต้องออกนอกบ้าน มีข้าวสารไว้สัก กิโลสองกิโล ถ้าอยู่คอนโดก็เสียบปลั๊กหุงข้าวต้ม แล้วก็หยิบอันเนี้ย มากิน รับรองมากินข้าวต้มหมดหม้อกันแล้วกันนะ อร่อยอ่ะ เก็บไว้หนึ่งปีสองปีก็ยังกินได้ ป้าเช็งมาพัฒนา เป็น ปลาเค็ม ซึ่งคนเมืองจีนสมัยก่อน เขาเอามาจากทะเลสดๆ คนจีนเขาเรียกตัวหลิวฮือ แล้วเขาก็เอามาหมัก ต้องไปซื้อที่เยาวราชอย่างเดียวเท่านั้น เป็นปลามีดดาบเหมือนกับเข็มขัดนะยาวปื๊ดเลย แห้งเลย แล้วแม่ก็เอามาล้างน้ำ แล้วก็หั่นทอด ใส่กับอะไรอร่อยที่สุดรู้ไหม ใส่กับผักกูช่ายกูไฉกูไฉ ตัวเหลียวฮือตัวเหลียวฮือ ฉากูไฉ แล้วก็ กินกับอะไรเปล่า ข้าว ข้าวสวยหุงใกล้สุก เขาเอามันสำมันมันเทศ เอามาใส่ใส่แบบมะละกอมันมีรูรูใส่ก็ใส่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  ใส่แล้วก็เอาใส่ไปในข้าว แล้วก็คนที่ใกล้ๆสุกแล้วก็มาดงดงกินน้ำข้าวหอมหวาน แล้วก็เป็นข้าวสวยดงให้เป็นข้าวสวย เอาน้ำข้าวดงมากินแล้วก็ข้าวสวยก็ ดงกลิ้งไปกลิ้งมาไฟอ่อนๆแล้วมากินกันเนี่ยตัวเหลียวฮื้อฉากูฉายพอแล้ว อย่างเดียวง่ายๆอยู่มาถึงอายุแปดสิบห้านี่แหละกินง่ายอยู่ง่ายแต่ต้องเลือกของกินจึงจะอยู่ได้โควิดขี้หมาอะไรก็ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวไป ตลาดป้าเช็งนะ ป้าเช็งจะทำสมุนไพรให้ทุกคนก่อนผ่านเนี่ย เข้ามาแป๊บ ได้เป็นสิบคนละ คนไหนเป็นอะไรมันจะเด้งออกมาเลยเอาออกไปก่อนไปสูตรสูตรสมุนไพร กลับมา เช็คใหม่ ปลอดภัยที่สุด ตราบใด ถ้าประเทศไทยเราไม่สนับสนุนสมุนไพรไทย แล้วเมื่อไหร่เราจะเกิด ในจังหวะนี้ดีที่สุดทุกคนใช้สมุนไพร แล้วก็ไม่เป็นโรคไม่เป็นใดๆทั้งสิ้นประเทศไทยไม่มีโควิดโคโคอะไรวะ
โควิดนั่นแหละ
อะไรที่มันมารุ่นหลังเนี่ย
โคโรนา
ไม่ต้องกลัวมัน ไม่ต้องกลัวจริงๆ พวกเราที่ป้าเช็งสอนไว้ทั้งหมดทั้งหลายทั้งสิ้น คือฮาดีอกดีใจ ไม่ยอมก็ถูกคุณหมอท่านดุ ดื้อ ทำไมไม่กินยาทำไมไม่ผ่าตัด ผ่าไปทำไมล่ะไอ้คนจะตายมันยังเดินมาหาป้าเช็งได้เลย ก็ป้าก็แปลกใจเหมือนกันแต่อย่าออกเรื่องมากนะตัวใครตัวมันกันแล้วกันรักษากันเองสอนไปแล้วป้าเช็งก็ติดคุกไปแล้วสอนอีกเดี๋ยวยุ่งอีก เอาเหอะใครมีประสบการณ์อะไรก็มาเล่าต่อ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 กันไปแล้วทุกคนก็รักษาตัวเองเป็นยอดดีไม่ต้องเกลือ